ชมไม้กันสักต้นนะครับ ยามเย็นนะครับ มะขามเพาะเมล็ดนะครับ ดูผิว เดี๋ยวใช้กิ่งนี้เป็นกิ่งยอดต่อไปนะครับ สำหรับคนที่เลี้ยงบอนไซนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ ผูกพันนะครับ เวลาเราค่อยๆสร้าง ไม้มานะครับ บางต้นต้อง ตัดใจขายไปเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะคิดถึงนะครับ คิดถึงต้นที่ ย้ายบ้านไปนะครับ บางทีนานๆ เพื่อนๆใหม่ที่ รับไปดูแลยกกลับมา ให้ตัดแต่ง ให้แบบ ได้มาเจออีกครั้งหนึ่ง มาตัดแต่งอีกครั้งหนึ่งก็ หายคิดถึงขึ้นบ้างนะครับ ตอนช่วงก่อนจะโควิดนะครับ หลายๆคนที่มีรับไม้ไป ดูแลบางทีก็ยกกลับมานะครับ ก็ได้หายคิดถึงไปบ้าง นี่ครับ เคลียร์ไว้ โล่งแล้วนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดพื้นแล้วค่อย ทำชั้นวางใหม่ ตรงนี้ก็ยังเละๆอยู่นะครับ หยิบไม้มาดูก่อน หยิบเข้าบ้านนะครับ อยู่พื้นไปก่อนครับ ตอนนี้ ยกเก็บกลับมาก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีไอเดียชั้นวาง แบบไหนที่ ทำง่ายๆนะครับว่า แนะนำกันมาหน่อยนะครับ ครั้งนี้คงไม่จ้างทำละ เดี๋ยวอาจจะ ทำเองนะครับ ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอาแบบไหน นี่เป็นวัตถุดิบนะครับที่ ทำไว้ ครับ ถ้าไม้เป็นยอดอ่อนๆแบบนี้นะครับ คือไม้กำลังพุ่งนะครับ มันจะโตดี เนี่ยนะครับ อย่าง แบบพวกนี้ครับ แบบนี้กำลังโตเร็ว แต่ถ้ายอดแบบ มันแก่ๆเหลืองๆไปเนี่ยมันจะช้าหน่อย มันจะชะงักอยู่ ขอตัวเก็บไม้ กลับเข้าบ้านก่อนนะครับ ออกมาอยู่กันข้างนอกเต็มเลย สวัสดีครับ